สองหนึ่ง โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมอ่าวันนี้อยู่กันในเกม Minecraft Pixelmon อี พี ที่ ห้า นะครับผมอ่าซึ่ง อี พี ที่แล้วเราได้ทำการพูดผิดนะครับผมอ่าเราพูดเป็น อี พี สาม ที่จริงมันเป็น อี พี ที่สี่นะครับผมก็ห่างหายไปนานสักนิดหน่อยก็ก็ถือว่าไม่นิดนะนานเลยแหละก็นะครับผมก็เอ่อ อ่าใช่คือผมอ่าเปลี่ยนไมค์ใหม่นะครับผมอ่าซึ่ง เปลี่ยนเป็นไมค์กล้องแทนนะครับผมเพราะว่าไมค์ที่ผมตั้งเนี่ยมันฟังได้แค่ข้างเดียวหรืออาจจะไม่ได้ยินเลยนะครับผมก็เพราะว่ามีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านของสาย สายของไมค์นิดนึงนะครับผมถ้าเกิดว่าเสียงดังไปเสียงเบาไปก็ต้องขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะครับผมก็ในอนาคตถ้าเกิดว่าแบบมีตังก็จะแบบอ่าซื้อไมค์มานะครับผมอ่าก็ อี พี ที่ห้านะครับผมอ่าก็อาจจะไปไวนิดนึงนะครับผมซึ่ง อี พี นี้ครับผมจะ มาทำการจับสลามไม่ใช่จับสลามดิเราจะไปหาสลามมานะครับผมเพื่อทำการคราฟเตา เตาผลิตที่ตีโปเกบอลอัตโนมัตินะครับผมซึ่งข้างๆเราเลยนะครับซ้ายมือเรานี่เองซึ่งเรามีแค่อันเดียวนะครับผมเราต้องเอาสักแบบ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับผมเราก็ต้องไปหามาเนาะก็ ก็นะครับผมอ่าก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมฝากทุกคนนั้นกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมข้างๆปุ่มกดติดตามเลยและคลิกไปที่คำว่าทั้งหมดนะครับผมอาจจะได้ไม่พลาดข่าวสารต่างๆที่จะลงนะครับผมใครอยากให้พี่ทำอะไรแบบเอ่อหรือพี่ผิดตรงไหนแบบอยากให้พี่ทำอะไรแบบแบบ แนะนำพี่ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับผมจะได้เป็นแนวทางในการเอ่อทำในสิ่งต่อไปนั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็ ใครที่ไม่มีความคิดเห็นยังไงก็เม้นต์มาได้ครับผมเม้นให้กำลังใจหรือเม้นหนึ่งเม้นสองก็ได้เหมือนกันนะครับผมเป็นกำลังใจเหมือนกันนะครับผมโอเคก็เดินทางนะครับผมไปไบโอมอีกไบโอมหนึ่งเพื่อทำการหาสลามนะครับผมก็
เริ่มเดิน
ว้าไปเลยน่าจะดีที่สุดนะครับผมซึ่ง อืมอันที่หนึ่งนะครับ อ่า น่าจะไบโอมนี้หรือเปล่า เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเก็บโคกาทุกคนเก็บโคการ่างสาม ร่างสามไม่ต้องจับทุกคนจับจับจับ ร่างสองไม่ดีไม่มีประโยชน์ ร่างสองไม่เท่ไม่เอา อุ้ยเจอเกตโคกาเฉยทุกคน เกตโคกาเกตนินจา เวลสามครับเวลสี่สามด้วย เอ่อ เกตนินจามันพูดงี้เหรอมันใช่เหรอเวลสี่สามครับเราเอาเป็นไมชาโดมาครับผมเพื่อทำให้มันอึดๆนะ ถ้าเราให้ไมชาโดตีครั้งเดียวมันจะตายไหมเนี่ย อืม ลองมันแน่นอนว่าจับได้ครับผมโปเกบอลสีแดงธรรมดาเนี่ย เออลูกหนึ่งคงจับยาก เออ อุ้ยค่อนข้างตีหนักนะ ขอเปลี่ยนได้ไหมเนี่ยเอาเป็น เวลสี่สิบใช่ไหมงั้นเอาเป็นอะไรดี ชามิลอนเราน่าจะพอไหวนะ คิดว่านะครับผมน่าจะพอไหวนะครับผม อุ้ย เอ่อแอมเบอร์ไปครับผม แอมเบอร์ได้ไหมไม่รอดไม่ได้ครับผมงั้นก็ Dragon Breath ไม่ไหวเหมือนกันครับเฮ้ยพอได้อยู่ผม Dragon Breath อีกทีนึง Dragon Breath ทีนึงครับผม ไม่ได้ฮะโดนโดนห้ามไว้งั้นเป็นเอ่อ Flame อะไรสักอย่างอุ้ยตายเลยอ่ะ วิตัวอะไรมา เอาเรียวรู้อย่าเพิ่งออกมาสิ งั้น My Shadow ครับผม โปเกมอน shiny นะงั้นเอาเป็นจับเลยแล้วกันเอาเป็นเอ่อ เอา อันนี้ก่อนนะครับผมเรียกมัน Lucky Ball แล้วกันเออผมเรียกมัน Lucky Ball ไม่รู้มันอ่านว่าอะไรเลยผมเรียกมัน Lucky Ball นี่แหละ อุ้ยค่อนข้างยาก อะไรวะเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวตั้งตั้งปกอันนี้เป็น อ้าว จับได้ไหมไม่ได้ ก็ก็ต้องยากแน่นอนอยู่แล้วงั้นก็ มันจะตายไหมอะผมกลัวมันตายอะก็ต้องเจ็ดสิบเลยของผมเนี่ย เอ้ยผมจะหาสลามได้จากไหนดีเนี่ย มันจะต้องมีตัวที่คล้ายๆสลามนะถ้าจำไม่ผิด เพราะโปเกมอนคล้ายๆสลามมักจะ drop สลาม แล้วก็ถือไหนๆก็อัพเลเวลให้กับ เกโคกะของเราร่างสองก็คือฟล็อกอะไรสักอย่างนี่แหละ อ่านไม่ค่อยได้อะคือผมไม่ค่อยเก่งเรื่องนี้อ่ะ ผมตอนนั้นอ่ะผมฟุกแบบ อี พี ที่แล้วผมฟุกดันมีสลามสลามอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะฮึบ อ๋อตัวนี้จะพอมีหรือเปล่าเอาเป็น bubble ไปครับผมอ่า ค่อนข้างดีได้อยู่นะครับก็ Kick Attack ค่อนข้างเบาเลยนะ Kick Attack มันก็ bubble ไปครับผม โอเค slime ไหมโอ้ไม่ drop slime ครับผมโอเคไม่เป็นไร เราก็คงต้องเดินตามหา slime เรื่อยๆครับผมเพราะว่าค่อนข้างที่จะนาน มันคงไม่ drop อยู่แล้วหรอกนะ slime เนี่ยผมก็สนใจตัวนี้นะ อ่าไอตัวกบล่ะตัวกบมันจะ drop อะไรอ่ะ bubble ไปครับผม เลเวลสามสิบเอ็ดนะฮะ Kick Attack ไป ดูเหมือนว่าถ้า bubble จะไม่ได้ผลโอเคถึงโปเกมอนครับเดี๋ยวเอ่อเก็บโอกาสเราจะตายนะเราต้องเปลี่ยนเพื่อจะได้ เก็บเลเวลให้กับเกโคกะเราได้ง่ายๆ สะดวกขึ้นนะครับผมอ่า Iron Head ไปครับผม โอเค รู้เดียวรู้เรื่อง อ๋อทุกคน นี่ไง โอเค เรารู้แล้วครับว่าเราจะหา slime ได้ที่ไหนมันก็คือเมือกนั่นเอง slime ball ครับผมภาษาไทยมันคือเมือกนะครับผมอ่าโอเคครับผมเราได้มาลูกนึงแล้ว แล้วก็เก็บไม่ไม่ไม่เก็บดีกว่า เก็บหน่อยก็ดีนะครับผม อ่า โอเคเราก็ต้องไป fighting กับไอ้เจ้ากบ อี พี นี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะทุกคนก็จะแค่มา craft ที่ผลิตโปเกบอลนิดหน่อยแล้วก็ ก็จบ อี พี นี้จะได้ไม่ไม่เยอะมาก อันนี้ผมว่าน่าจะ drop slime นะ มันคล้าย slime นะ มันก็โปเกมอนแองกอนมาครับผม โอเคครับผมไฟไป Iron Head ครับผม drop ไหมอ้า drop slime ด้วยทุยลิ้นพัน drop slime จริงๆด้วยนะครับผม โอเค ตัวนี้ก็ drop slime สินะ เพราะมันคล้ายๆ slime นะผมอ้วนๆตุบุตุบุ เออไม่มีอีกแล้วเหรอ ผมก็ไม่ค่อยปรับให้มัน generate เยอะเท่าไหร่นะครับพวกโปเกมอนธรรมดาเนี่ย เพราะว่ามันจะได้ ไม่ lag จนเกินไปนะฮะ เฮ้ยข้างหน้ามีเหมือนจะมีกบนะ โอเครีบฆ่าตัวนี้แล้วก็ไปฆ่าตัวนู้น เพื่อจะเอา เพื่อเราจะเอาเอ่อ นี่นี่อันนี้ก็กบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนโปเกมอนเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายไม่เอาแองกอนมาครับผม โอเค Iron Head ไปครับ ได้ไหมโดนสกัดการโจมตีครับผม ไม่ได้ครับผมโดนสกัดการโจมตีแล้ว Tackle ไหมครับผมโอเคได้อยู่ level up ครับผม เกโคกะเราก็ level up แล้วแล้วเราไม่ได้อะไรมาเลยนะ ไม่เป็นไรงั้นเราหวังกับไอตัวกบตัวนี้แล้วกันนะ โอเคฉันเลือกนาย เปลี่ยนเป็นแองกรอนมาครับผม Iron Head ไปเรียบร้อยฮะเรียบร้อยได้มาแล้วอีกอันตอนนี้เรามีอุ้ยเราได้มาสี่อันแล้วนะเราเพียงพอที่จะสามารถ craft ได้แล้วนะครับผมอ่า โอเค ปก อี พี นี้เราจะเอ่อเอาเป็นปกรูปเกโคกะนะครับผม ไหนๆตัวนี้ก็ น่าจะเป็นตัวที่ปรากฏง่ายผมขอทำการจับมันเลยนะครับผมเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นแองกอนมานะครับผมจะได้ถึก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 หน่อยนะ มันจะได้ถึกถึกหน่อยนะครับผมก็โอเคคือผมพยายามให้พูดไม่ดังมากแล้วก็แบบไม่เบามากนะครับผมเนี่ย มันจะได้แบบเออ smooth กันนะ มา ขอจับหน่อยละกันเพราะเราไม่มีเลยนะครับผมโปเกมอนตัวนี้เพราะเราจะการจับมัน พูดง่ายๆก็คือจับให้เยอะๆอ่ะคือจับตัวที่เราน่าสนใจมีตัวไหนเกิดง่ายตัวไหนพบบ่อยก็จับถ้าเราไม่มีนะฮะถ้าเป็นตัวที่เราน่าสนใจจริงๆครับมันก็ Timber Ball ครับผมอ่า Timber Ball ได้ไหมเอ่ยได้ไหมได้ไหม โอ้โหยังไม่ได้ครับผมไม่เป็นไร ได้เรื่อยๆครับถ้าเราตีไปเนี่ยคงไม่น่ารอดครับผมเอา Lucky Ball ไหมครับผมอ่ะ ขอเรียกมันเป็นว่า Lucky Ball เลยนะครับผมอ่ะชอบตั้งชื่ออะไรเงี้ยพอดีผมชอบตั้งชื่ออะไรเงี้ยนะโอเคตอนนี้ก็มืดแล้วโอเคครับจับได้แล้วครับผมอ่ะ เอามีตัวมาอีกแล้วครับผม ไหนๆก็มาแล้วนะครับผมก็ จับเลยครับผมมา Lucky Ball ไปเบอร์สี่สิบสามแล้วผมไม่น่าจะน่าไหวนะ ไม่ไหวจริงครับแองก้อนมา ตัวนี้ไม่น่าสนใจเลยดูดิ ดูตัวมันดิงั้นก็ขอจัดการเลยแล้วกันนะครับผมก็ ขอเป็นท่า Iron Head ไปครับผมท่าไม้ตายของเราตีไม่เข้าเอาเข้าแล้วโอเคอุ้ยทำไมตีเข้าเข้าเรื่อยๆเลย ไปครึ่งได้ยังไงอะ โหตายแล้วทุกคน ได้อะไรมาก็ไม่รู้จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเฮ้ยล่ะ ตัวไล่นี้ เรามีอย่างอ่ะทุกคน อันนั้นเนียส เนี่ยเรามีไอ้หมาตัวนี้ยัง รู้สึกน่าจะเป็นธาตุไฟฟ้านะผมว่าไปจับดีกว่า ผมว่าน่าจะยังไม่มีนะผมไม่คุ้นเลย ถ้ามีแล้วก็ไม่เป็นไรครับเวลสี่สิบหกเนาะงั้นก็เปลี่ยนเป็น My Shadow ครับผมแล้วก็ทำการ ลูกเดียวให้ได้เหมือนกับที่ผ่านๆมา โอเค Lucky Ball ไป ว่าไงได้ไหม เฮ้ยต้องได้แล้ววันนี้จริง เฮ้ยมันต้องได้สิ ดูเหมือนไม่ได้ฮะทุกคน ไม่เป็นไร เอามาอีกรอบนึงครับผม Lucky Ball ไป ฮึบ ตึมตึมตื้อตึมตึมตื้อตื้ออุ้ยไม่ได้อีกแล้ว อะไรครับเนี่ยมันน่าจะขี่ได้เออผมว่าขี่ได้แหละ คงขี่ได้แหละทุกคน ผมว่าผมจะเอา Lucky Ball ตัวนี้แหละเออจะเอาใช้ให้หมดเลย นะ จับไม่ได้อีกแล้วเหรอ ค่อนข้างจับยากเลยถ้าผมตีไปทีเดียวก็คงไม่น่ารอดนะ เอาให้หมดลูกไปเลยครับผมจับไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็อ่อนแอลงของมันเองอะแหละทุกคน แต่ถึงมันจะเปลืองโปเกบอลไปหน่อยก็ตามนะ โอ้ยแบบนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นแองกลอนนะครับผมเพื่อจะทำการตีมันสักทีครับผม ตีมันสักทีสองทีนะให้มัน แท็กเกอร์ไป ว่าไง อุ้ยเบาอ่ะเบามันเบาเกิน ตีเบาเกินแท็กเกอร์ทำไมตีเบาเกิน แองกอนเรา งั้นคงต้อง Iron Head ไปครับผม เอา อุ้ยค่อนข้างเฮ้ยตีเบานะตีเบานะแสดงว่า ธาตุนี้มันไม่แพ้ใช่ปะ Iron Head ไปอีกรอบนึง ฝนตกแล้วทำให้ lag โอเคประมาณนี้น่าจะพอจับได้ครับผมแล้วก็ Lucky Ball ไปครับผม ตอนนี้มันอ่อนแอลงแล้วกับกว่าที่ผ่านๆมาลูกนี้คงจะจับได้แหละทุกคน ถึงอยากจะว่าอย่างนั้นก็ตามนะแต่ยังจับไม่ได้ ดื้อด้านจริงๆนะตัวนี้เนี่ย lucky ball ไปอีกทีนึง ว่าไง ตื้อตอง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 จับไม่ได้อีกแล้ว ดื้อดื้อหรอชอบดื้อหรอเดี๋ยวก็จับทำเลเวลเลยนะคือเดี๋ยวเชือดทิ้งให้เป็นเลเวลให้กับ เอ่อเกกโคกะของเราซะเลย ยังไม่ได้อีกแล้ว ถ้าหมดลูกนะถ้าหมดโปเกบอลตัวนี้นะในสามลูกนี้เราจะทำให้แกมาเป็นเลเวลให้กับเกกโคกะเราเลยนะ อือหือจับยากจับเย็น นี่ฉันคิดว่าแกน่าจะอ่อนแอลงแล้วบ้างนะเนี่ยทำไมแกจับยากจังฮะ แกมันจับยากขนาดนั้นเลยเหรอ โอเคจับได้แล้วเกือบเป็นเลเวลให้เกือบเป็นเลเวลให้กับเกกโคกะไปซะแล้ว แต่นายก็โคตรกินเลยนะเนี่ย โอเคครับผมเดี๋ยวทำการขอ sleeping ก่อนนะครับอืม sleep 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 อู lag lag กระตุกกระตุก โอเคขอให้ตื่นมาแล้วฝนหายตกนะจะได้ไม่ lag นะทุกคน ปิ้งปองปิ้งปองโอเคฝนก็หยุดตกเรียบร้อยฮะ เออเราจะทำอะไรนะ ใช่เดี๋ยวเราขอทำการเก็บเพชรไปฮะแล้วก็เก็บ อันนี้ไปส่วนนี้เราจะเอาไปขายนะ อืมอืม ของที่เราจะเก็บเอาไว้นะครับผมคือของที่ไม่สามารถขายได้นะ แล้วเราจะมาเริ่มทำการเอ่อ craft ที่ขุดเอ้ยไม่ใช่ที่ขุด เราจะ craft เอ่อ ที่ขุดโปเกเอาเครื่องทำโปเกบอลอัตโนมัตินะเดี๋ยวเราเก็บอันนี้หิน Fire Stone ไปก่อนนะครับเพราะตอนนี้เรามีเอ่อ Shiny Stone แล้วก็มีเอ่อทางด้านของ Drown Stone นะครับผมแล้วก็ White Water Stone นะครับผมตอนนี้เรามีสี่หินแล้วนะครับผม แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันไว้ทำอะไรแล้วก็มี Master Ball หนึ่งลูก แล้วก็ต้อง craft กรงด้วยนะครับผมซึ่งกรงเราต้องใช้อ้อมมาอย่างนี้ อันนี้พอหรือเปล่าพออยู่แล้วล่ะเนี่ย โอเคอันนี้พออยู่แล้วก็ ลืม craft เตา เฮ้ยหินไม่พอทุกคน เอาหินหาย อ๋อใช่เราเอาหินไป craft นี้เราต้องเอาหินไป craft เตาใช่ไหมเตาเราก็ต้องใช้สี่ เตาต้องใช้สี่อันอีกเหรอกลับไปที่เหมืองสองครับผม โอเคเตาต้องใช้ตั้งสี่เอ้าเรามีเตาเหลืออยู่นี่หว่าเราขุดเตาไปดิ เออเนี่ยเตาเนี่ย เออไม่จำเป็นต้องขุดเพิ่มละ โอ้เรานี่ตาสั้นจริงๆเลยโอเคสี่เตาพอดีโดยที่ไม่ต้องขุด หินให้เสียเวลาครับผมแล้วก็กลับมาครับผม ปึ๊บปึ๊บ อืมหนึ่งสองสามสี่ ได้มาห้าครับผม หกเจ็ด แล้วเหลือเหล็กอยู่ก้อนเดียวทุกคนอยากยี่สิบสองก้อน เอาจริงดิ แต่ก่อนอื่นเอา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 เหล็กไปเก็บก่อนนะ ก็ไปตักลาวาเพื่อจะได้มา เรามาประดิษฐ์ก่อนเรามา ฮิวเกโคกะเราอีกแล้วนะ เกเกโคกะเราโคตรอ่อนแอทุกคน คือต่อสู้ทีไรแบบมันต้องแบบเออ อย่างนี้ตลอดเลยอ่ะ โอเคเดี๋ยวโด <coughs> เดี๋ยวโดบอาหารก่อนแป๊บนึง โอเคผมรู้สึกว่าผมค่อนข้างพูดเบาเลยเนี่ยเออ ทำไงวะเนี่ยผมว่าพยายามพูดพูดดังๆนะเนี่ยพูดดังแล้วนะโว้ยไอ้บ้า คุยกับใครวะเนี่ย โอเคเราได้มาค่อนข้างที่จะ เออ เดี๋ยวขอจบ อี พี นี้ปุ๊บปุ๊บ โอเคอุปกรณ์ประจำตัวเรา พี เอ็กซ์ ก็โอเคครับผมสำหรับ อี พี นี้เป็นยังไงกันบ้างครับผมอ๋อสำหรับ อี พี นี้ครับผมเผื่อจะเป็นแนวทางให้กับคนต่อๆไปได้นะผมว่าเราจะไปหาสลามได้จากที่ไหนนะผมก็นั่นเลยครับผมเป็นไบโอมเมื่อกี้เลยนะจำชื่อไบโอมไม่ได้แต่มันก็คงอยู่แถวๆนั่นแหละคงหาได้หาเจอได้ง่ายๆนะผมก็หาตัวที่เป็นเหมือนเหมือนเป็นเหมือนกบอะไอตัวกบนะครับผมอ่ะเป็นเหมือนลูกพี่ลูกน้องของเกโคกะเรานั่นเองนะผมอ่ะแล้วก็ตัวที่คล้ายๆสลามนะผมเป็นตัวอวบๆหน่อยนิดนึงสีเขียวนิดนึงก็ได้หรือไม่เขียวก็ลองสู้ดูนะครับผมจะได้รู้นะครับผมก็นั่นแหละก็เผื่อจะได้มีแนวทางนะโอเคเดี๋ยวเราจับไอ้ตัวนี้ก่อนจบ part นี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งในคลิปนี้ทั้งหมดด้วยนะครับผมอ่ะแล้วใครอยากให้ทำอะไรปรับปรุงแก้ไขตรงไหนมีคอนเทนต์ยังไงให้ผมทำก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผมอ่ะแล้วก็ อี พี หน้าจะเป็นยังไงต่อไปนั้นก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็รอรับชมเท่านั้นนะทุกคนวู้ฮู้วู้ฮู้ฮู้ก่อนจะจบคลิปนี้ก็นั่นแหละครับเราจะจับ ไอ้ตัวนี้ของเราเลยหูเวลห้าสิบค่อนข้างดีเลยนะผมก็ โชว์พลังให้มันได้เห็นเกโคกะบับเบิ้ลไป ตีแทบไม่เข้า ตีแทบไม่เข้าเลย เปลี่ยนเป็นแองกลอนครับผมอ่าเวลหกสิบสูสีกันทีแบบมึงนี่ฮ่าฮ่าฮ่า เอาละ จะรู้กันได้ไอรอนเฮด หุ้ยมันเพิ่มเลือด เอาตายเลย Holy shit My goodness เราจับมันไม่ได้แล้วทุกคน เอาตัวนี้อีกแล้วเหรอ เนี้ยอีกแล้วเหรอเนี้ยเนี้ยนายมาบ่อยมากเลยแอมบับเบิ้ลแวร์ผม โอเค drop อะไรไหม อุ้ยทุกคนครับอะไรอะตัวอะไรวิวัฒนาการ เฮ้ยทุกคนเก็กโคกะเราวิวัฒนาการแล้วโอเคเดี๋ยวกูตั้งปกนะฮะเดี๋ยวตั้งคุยเราจะพูดคำหยาบไม่ได้เดี๋ยวเราจะทำการตั้งปก อี พี นี้เป็นปก เก็กโคกะเราอุ้ยแล้วได้ท่าใหม่มาครับผมอ่ะเป็นท่า water water shuriken อ๋อท่าแบบดาวกระจายวงจักรใช่ป่ะ อ๋อเอามาแทนท่าของ smoke down smoke down ครับผมเพราะคงไม่ค่อยได้ใช้อูเก่งนินจามาแล้วทุกคน ลองมาดู นี่อ้าว ทุกคนครับนี่ไงเป็นไปตามที่ผมคิดไว้ผมก็คือ วิวัฒนาการร่างในเลเวลที่สามสิบหกนั่นเอง เก็กโคกะเราโคตรเท่แต่มัน